ลูกจะซื้อช็อกโกแลตไอ้นี่ให้แม่แต่ว่าย่าจ๋าบอกว่าไม่ให้ซื้อให้แม่
ฮะ ตอนนี้เป้ยกำลังรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่ปรินเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ ไม่ไม่เล่าไม่เล่าไม่เล่าไม่ไม่เล่าไม่เล่าไม่เล่า
เป้ยปานวาดเกือบร้องไห้รู้สึกไม่โอเคมากๆเมื่อลูกสาวเล่าว่าคุณย่าไม่ให้ซื้อของให้คุณแม่ค่ะ อย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าตอนนี้เป้ยปานวาดกับสามีป๊บนิธิความสัมพันธ์กำลังมีปัญหากันอยู่และถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกมาพูดรายละเอียดแบบชัดเจนค่ะแต่หลายคนก็พอจะเดาออกว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะจบความสัมพันธ์สามีภรรยากันแล้วหรือเปล่าและเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ค่ะเป้ยปานวาดก็สตรองสุดๆนะคะไม่มีน้ำตาเลยสักนิดค่ะแต่คุณผู้ชมคะเรื่องที่ทำให้เป้ยปานวาดเนี่ยเกือบจะต้องเสียน้ำตาและรู้สึกไม่โอเคสุดๆค่ะเมื่อลูกสาวน้องปาลินค่ะเล่าให้ฟังประมาณว่าย่าจ๋ามารับและไปช้อปปิ้งและหนูก็เห็นช็อกโกแลตที่คุณแม่ชอบเลยจะซื้อมาฝากแต่ย่าจ๋าบอกว่าไม่ต้องซื้อให้แม่ซึ่งเป้ยปานวาดค่ะก็ช็อกเล็กน้อยและบอกกับลูกสาวว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันหลังเราไปเที่ยวด้วยกันสองคนเราค่อยซื้อเนาะและก็หันมาคุยกับแฟนๆขณะไลฟ์สดว่ากำลังอึ้งนิดนึงกับเรื่องที่ลูกสาวเล่าและตอนนี้เป้ยก็รู้สึกไม่โอเคมากๆกับสิ่งที่ลูกเล่าค่ะและต่อมาค่ะเป้ยก็บอกอีกว่าตอนนี้โอเคแล้วเมื่อกี้ตกใจนิดนึงไม่คิดว่าจะได้ยินอะไรแบบนี้จากปากปารินซึ่งเป้ยเองค่ะก็พยายามสูดหายใจเข้าลึกๆค่ะแล้วก็บอกกับแฟนๆว่าไม่ร้องไม่ร้องค่ะ และกับเรื่องนี้ค่ะผู้ชมหลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากค่ะอาทิยาจ๋าคิดว่าแม่เป้ยอาจจะลดหุ่นอยู่หรือเปล่าคะเราเป็นสะใภ้ทำดีแค่ไหนก็เท่าตัวค่ะแม่ผัวลูกสะใภ้เป็นปัญหาที่เจอกันเกือบทุกบ้านค่ะแค่จะมากน้อยแค่ไหนเราเจอจุดนี้มาแล้ว เป๊ะค่ะเหตุการณ์เดียวกันเหมือนกันเดะลูกกลับมาเล่าให้เราฟังแต่เราไม่กล้าเล่าให้สามีฟังเก็บไว้คิดมากคนเดียวหลุดพ้นแล้วค่ะเก่งที่สุดแล้วสู้ๆนะคะคุณเป้ย
อ๋อเป็นขนม
วันที่ลูกไป ที่ย่าจ๋าไปรับอะ ลูกจะซื้อช็อกโกแลตไอ้นี่ให้แม่แต่ว่าย่าจ๋าบอกว่าไม่ให้ซื้อให้แม่
ฮะ
ลูกหมายถึงว่าตอนนั้นที่ย่าจ๋ามารับใช่ไหม ลูกไปช้อปปิ้งที่นั้นแล้วลูกเจอช็อกโกแลตที่แม่ชอบลูกจะซื้อให้แม่แต่ย่าจ๋าบอกว่าไม่ต้องซื้อให้แม่
ทำไมคะ
เพราะว่าลูกจะซื้อให้แม่
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันไหนเราไปเที่ยวกันสองคนแล้วเราค่อยซื้อเนาะ โอเค คุยต่อ อึ้งไปนิดนึง <laughs> กำลังอึ้งเรื่องที่ลูกเล่า
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ ขอคิดอะไรนิดนึง ตอนนี้เป้ยกำลังรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่ปรินเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
ทำไม ได้ยินแล้วนะ ได้ยินเยอะนะว่าไม่พูดว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ อืม ทุกคนได้ยินใช่ป่ะเป้ยกำลังตกใจ
ไม่พี่ส้มอันนี้ของอายุจะมาจับของ
อืม บ่อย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  ไม่ไม่เล่าไม่เล่าไม่เล่า โอเคโอเคโอเคแล้วโอเคแล้วนี่เมื่อกี้ตกใจนิดนึง ไม่คิดว่าจะได้ยินจากปากปริน
ซึ่งกับเรื่องนี้ค่ะก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นทั้งในเชิงบวกและก็เชิงลบค่ะยังไงนะคะทางมาดามเม้าท์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวเป้ยปานวาดด้วยค่ะ